สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ channel น้องชามานะคะ วันนี้เรามารีวิวเซอร์ไพรส์ของ Care Bear นะคะ ครบรอบ 40 ปีแล้วมีเพื่อนๆมาคอยดูน้องไม่เคยมีอันนี้เลย เอาเลยค่ะแม่ โต๊ะการ์ตูนเค
โอ้ยอันนี้ค่ะ
ตุ๊กตา Care Bear เลื่อนให้เพื่อนๆดูทุกตัวเลย เราก็เลยซื้อชุด Care Bear น้าบีซื้อมาให้เย้
นี่น้าบีของน้องชมาซื้อมาให้นะคะ คุณน้าบีขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้าบีแล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณค่ะ นี่ก็คือพ่อน้องบอกว่าจองตัวนี้แต่น้องไม่ให้หรอก
เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ข้างนอก
เราก็ไม่รู้มูลค่าเหมือนกันนะคะ
มัน นี่แล้ว
อันนี้ข้างหลัง
คนออกแบบคือว่าคนตายสองตัวนี้
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย แกะอยู่นี่เดี๋ยวแม่แกะให้ เราแกะออกมาเลย
เฮ้ยอยากกอดน้องอ่ะ
จะตื่นเต้นไหม มันเป็นของสะสมค่ะเพื่อนๆ
กล้องยังสวยเลย
เพื่อนๆ ใช่ค่ะกล่องก็สวยนะคะ เราจะมา unbox Care Bear เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นางรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เขาจะล็อกน้องเอาไว้ นี่
ก็ตอนน้องความแบบ
เดี๋ยวเอาไปโชว์ให้ดูน่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหมคะ
น่ารัก
ให้แกะตัวหนึ่ง ให้แกะหนึ่งตัวน้องอยากกอดตัวไหนคะ น้องอยากกอดตัวไหนคะหนึ่งตัว จะได้ให้กล้องดูใกล้ๆตัวไหนดีตัวนี้เหรอ
สองตัวได้ไหม
สองตัวนี้เลยเหรออุ้ยน่ารักมากเพื่อนๆมีแบบพอตัวพอดีมือเลยค่ะ มี5ตัวนะคะ1 2 3 4 5
สามสี่ห้า
เฮ้ย เหลือข้างหนึ่ง
การ์ตูน
จะตัดอีกข้างหนึ่งนะคะ เพราะมันต้องตัดน้องออกมาน้องจะยึดไว้กับฐาน นี่ค่ะ
เอามาเอามา
น้องดูดีเทลใกล้ๆสีน่ารักมากเลย
ที่ตื่นนะไม่คำว่า Care Bear ด้วย
ใช่ แถมจมูกก็เป็นรูปหัวใจด้วย
โอ้ยขอบคุณหน่อย
น่ารักไหม
น่ารักแต่ก็ละลายอ่ะ
สุดยอด
ดูว่าลูกผมน้อยกว่าผมน้องเลยหลงว่ามันลิงบาบูเลย
อันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้ตามเพจ Care Bear ได้เลยนะคะ
นี่น้อง
ชื่อแต่ละตัวก็จะอยู่ด้านข้างหลังกล่องนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
True Heart Bear
ตัวเบ้
<laughs> True Heart Bear ตัวนี้มีดอกไม้สองดอกอยู่ตรงกลางชื่อ Flame Bear Flame Bear ตัวนี้ชื่อ Heart Song Bear นี่มีโน้ตอยู่ตรงกลาง
ซองไว้ว่าเต้น
Song ไม่ Song แปลว่าดนตรีเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้เลยว่า
อันนี้คือสีม่วงชื่อ Daydream Bear Daydream Bear โอ้ชื่อน่ารักนะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
Daydream Bear Daydream Day วัน Dream ความฝัน วันแห่งความฝันหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ตัวนี้ชื่อ Bedtime Bear สีฟ้า Bedtime Bear
แปลว่า
Bedtime Bear นอนไหม เวลาแห่งการนอน น่าใช่ไหมคะ
จะนอนแล้วเนี่ยอันดับแรก
ใช่ลูก เวลาแห่งการนอนน่ารักมากกล่องก็สวยนะคะ อันนี้เราได้มาจากน้าบีหามาให้จากต่างประเทศเลยหิ้วมาเลยนะคะ ไม่ขยับเลยน่ารักไหมคะ เก๋ เอาไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆมันมีขอโชว์เพื่อนๆหน่อย น้องคนนี้ชื่อ Two Heart Bear นะคะ ในกล่องมี5ตัว ให้เพื่อนๆได้สะสมกันใช่ไหมลูก
แต่ห้ามสะสมเกินนะ
เดี๋ยวซื้อ2กล่องเลยได้ไหม ได้ไหมคะ
น้องขอซื้ออีกตัวที่ลายทองเป็นรูปปราสาทได้ไหมตัวเดียวมีแบบมาแบบตัวเดียวตัวใหญ่มากอยากได้อ่ะ
เดี๋ยวคะ เดี๋ยวเราไปหาดูกัน โอเค ได้เร็วฝากช่องแล้ว
ฝากกดไลค์กด subscribe และช่อง YouTube Channel น้องชาบายด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย